สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits เช่นเคยนะครับก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมพี่ท็อปนะครับก็จะเป็นคาตาคุรินะฮะมาล่าค่าหัวนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่านะครับตอนผมเข้าเซิร์ฟมานะครับผมได้ไปนั่งไอตรงเนี่ยที่ trade ผลนะครับทุกคนแล้วเนี่ยมันมีไอตัวเนี้ยมาด่าผมเฉยนะครับทุกคนผมอ่ะจะเอาผลเสือแลกแบบผลอย่างอื่นเว้ยเพราะว่าผมมีแบบว่าผลเสือถาวรแล้วไงแต่ว่าไอคนเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดูนะที่มันพิมพ์ด่าเนี่ยดูดิเห็นปะนู่นนั่นนี่นะทุกคนเต็มไปหมดเลยนะฮะ PVP กับกูเปล่าดูมันยังไม่จบอ่ะพอผมมาหามันก็พิมพ์ด่าผมอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะไอคนเนี้ยมันชื่ออะไรนะ เวนอสไฮเปอร์ไฟอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะพิมพ์คุยกับมันดิทุกคนมีผลเสือคิดว่าเก่งเหรออะไรของมันก็ไม่รู้นะผมงงอ่ะแบบงงจริง พูดตามตรงสันดานเสียนี่พิมพ์ไปหน่อยละกันนะครับทุกคน แล้วก็นะฮะพิมพ์ไปที่ไทยคิดนะทุกคน ของจริงไง นี่ ไทยคิดนี่จัดไปเฟี้ยวๆเจ็บแสบนะบอกเลยคำว่าไทยคิดเนี่ยเอาเปล่า VVP เอาอะไรก่อน หลอนนะแบบทรงหลอนมากเลยอะหลอนอะไรจ๊ะพิมพ์ไปดิหลอนอะไรจ๊ะ อนนท์บอกบุดด้า ผมไม่มีบุดด้าผมไม่มีผลพระนะตอนนี้ในตัวผมไม่มีผลพระเลยนะครับทุกคนอยากได้ผลพระอยู่เหมือนกันนะฮะ ชนะกูให้ผลพระกูชนะมึงเอาผลเสือมาเว้ย เฮ้ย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 อะไรอะ อะไรนี้อะไรนี้ ผลพระอะไรหรือเฮ้ยมันจะให้ผลพระผมว่า ไหนผลพระ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนผมแลกผลปีศาจกับไอ้คนเนี้ยมันเอาผลสไปเดอร์กับ ผลอะไรวะ ผล เควกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะใส่มาให้ผมนะครับทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ มันหลอนอะไรอ่ะอะไรอ่ะ เงียบ เอาเปล่าไหน ผลพระขอดูผลพระก่อนขอดูผลพระก่อนนี่เหรอผลพระมันอ่ะคนเย็ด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  เฮ้ยมานี่ดิเฮ้ยพิมพ์มันดิมานี่ดิ มานี่ดิ มานี่ดิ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  ชวนมันมานี่ก่อนนะครับทุกคน เย็ดเย็ดเย็ดตึงนะตึงนะตึงนะนี่ เฮ้ยตึงนะนี่ นี่ไงโอ้โหเฮ้ยมันมีผลพระด้วยในตัวเนี้ย ชอบว่ะชอบแบบคาตาคุริแบบกะว่าจะมาล่าค่าหัวแบบแจ่มๆอะไรเงี้ย EP นี้แบบโกโทแบบ30ล้านอะไรเงี้ยแบบจะไปค่าหัว 30M มาทุกคน แต่แบบโดนเอ้ยมันเผา V4 ด้วยปะเนี่ยเอ้ยเผา V4 ด้วยโอ้โหมันใช้เฮ้ยโมจิว่ะเจ๊ใช้โมจิด้วยทุกคนเฮ้ยตึงตึงตึงนะตึงนะครับตึงนะครับบอกก่อน พิมพ์บอกมันก่อนนะฮะ เอาครับ เอาครับเอาครับ เอาก่อนเลย จังหวะนี้ต้องเอาก่อนนะทุกคนไม่เอาไม่ได้นะฮะ จริง ผลเสือ ไม่ควรอยู่กับมึงมึงกากโอ้โห มันด่าผมกากแล้วทุกคนแต่ผมนี่มีผลเสือมีผลถาวรเต็มไปหมดเลยนะ แต่มันไม่มีอะไรเลยอะดูดิ ชุดมันยังไม่มีเลยมันใช้ชุดฟรีอยู่เลยอะโอ้เศร้าเลย เศร้าเลยว่ะไม่ได้บูลลี่นะแต่แบบพูดเรื่องจริงเศร้าอะ ดูสภาพมันดิ ไก่ เกินแพ้แล้ว ร้องไหมครับ เทรดพาว ไอ้พวกนี้ก็จะให้มันเทรดอย่างเดียวเลยอะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วแบบพวกนี้มันรู้ได้ไงว่าผมเป็นคนไทยวะอันนี้ผมพูดตามตรงนะผมไม่ได้จัดฉากหรืออะไรเลยนะทำไมต้องหาว่ากูจัดฉากด้วยวะเนี่ยใครก็ไม่รู้อะทุกคนเนี่ยไอตัวเนี้ย ผมยังไม่รู้เลยมันคือใครนี่ เนี่ยเมียคนเนี้ยเป็นเพื่อนในเกมผมเนี่ยค่าหัว16ล้านเนี่ยยืนข้างๆเนี่ยมันยืนดูอยู่พักใหญ่แล้วเนี่ยมันเข้ามาพร้อมผมเนี่ยออกไปเนี่ยพวกเชี่ยโอ้โห เจ็บจี๊ดอะโหยเธอเจ็บจี๊ดเลยอะพูดอะไรพูดอะไรก่อนพูดอะไรก่อน หลอนอะไรนี่ มันหลอนนะไอตัวนี้แบบทรงหลอนน่ะนายทรงหลอนมากเลยอะ แล้วก็พิมพ์ต่อดิ ออกมา PVP ดิ เสียเวลาพิมพ์นะทุกคนแบบเสียเวลาพิมพ์จริงนะ แบบเสียเวลาจัดอะ จริงๆนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป PVP กับมันดีกว่านะครับ EP นี้ผมมาเป็นแบบคาตาคุริของครบบอกเลยของตัน ของตันนะฮะ EP นี้ของตัน มายังวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วผลโมจิกับโมจิบวกกันวะ เฮ้ย อ้าวอาจารย์เอ๋อีหนู มานี่เลย อะไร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 นี่ฮะ อะไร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  เอ้าแหมคอมโบพลาดนะฮะทุกคนคอมโบพลาดในจังหวะนี้ ไปหวันฮะ อะไรเนี่ยอะไรอะไรก่อนอะไรก่อน มานี่เลยทั้งสองตัว ขอแจมนะฮะขอแจมขอแจม ตูม อะไรอะไรทำไรอะทำไรอะ ทำไรอะไม่โดน อะไรมันทำอะไรของมันนี้เฮ้ยไอตัวนี้มันทำอะไรของมันนี่ทุกคน เอ้ยโอ้โหแปลงร่างแปลงร่างอุ้ยแปลงร่างไม่ได้ทุกคนผมแปลงร่างไม่ได้ ไปหวันตูม แปลงร่างก่อนในจังหวะนี้ไหนมันอยู่ไหนวะ ตูม ไปหวันบอกเลย ไปหวันแฮะ อะไรอ่ะ easy จัดเลยอ่ะ เฮ้ย easy เกิน นี่พิมพ์ไป easy จัดบอกเลย อะไรนี่ อะไรก่อนอีหนู โอ้โหผมยังแบบยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ รวมด้วยเหรอเราอะฮะค่าหัวเธอ6 ล้านเนี่ยผมอยากตบมันมากเลยอะ อาจารย์เอ๋ ตูม เฮ้ยไม่โดน ทำอะไรอีหนูทำอะไร ไปหวั่นเลยนะโอ้โห 3-0 แบบง่ายดาย เฮ้ย มานี่ ไปหวันซะ เออไปหวันซะ ทำทรงทำทรงทำทรง มานี่เด้มานี่เด้ทั้งสองตัว เชี่ยไม่โดนใครเลยอ่ะ ไปหวันบอกเลยไปหวันให้จังหวะนี้ ไปหวันแฮะไปหวันแฮะ ผมมันของจริงไงเอ้ยตัวนี้มันแบบพันธมิตรกับผมไอ้ตัวนี้พันธมิตรเพื่อนในเกมเป็นเพื่อนในเกมกันนะเนี่ยตัวนี้ค่าหัว16 ล้านเนี่ยแต่ว่าผมอยากเปิดมันมากเลยนะ จริงๆ เอา อะไร อะไรก่อนอะไรก่อนฮะอะไรก่อน ใครนี่เอ้ยเอ้ยเปิด PVP เหรอ เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ย ยังไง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  เอ้ยอันนั้นเนี่ย มานี่ดิ โอ้โอ้โหเจ็บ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  อาจารย์เอ๋ โอ้เกือบไปเกือบไปฉันเมื่อกี้เกือบไปทุกคน ผมรอโดดด้านบนเลย โอ้ยไม่โดน ไปไหนวะ เชี่ยไม่โดนเฉย เอาไปหวันแล้ว มึงมากับกูต่อนี่มา มา มานี่ดิ เอ้ยไม่โดนเฉย ยังไงยังไงอ้าวมันล่วงมาด้านล่างเลยทุกคนช่างหัวมันนะฮะ อุ้ม เอ้ยเอ้ยอุ้ยผลทรายมึงมาจากไหนนี่ เชี่ย ดอกเดียวเลยกูค่าหัวมัน9.5 ล้านนะทุกคน แต่ชอบรูปโปรไฟล์มันว่าพี่โดเนี่ยอย่างเติงเลยโอ้โหสู้ อย่างนี้ป่ะใช่ไหม ไปทุกคนเราไปล่าค่าหัวต่อให้คาตาคุริเรา โอ้โหไปถึงนู่นกันเลยเหรอ ไปดิตามไปดิตามไปดิคน ไอ้ผลทรายนะผลทรายมันอยู่นี่ทุกคน อัปปะจะเหอะ มาเน่ มาเน่ ไปหวันแฮะ กระชอกอ่ะ9หัว9ล้านอ่ะเออค่าหัว9ล้านมันกระชอกเกินไปอ่ะ ไหนมันยังไม่หยุดอีกเหรอฮะยังไม่หยุดอีกเหรอ ยังอาละวาดไม่พออีกเหรอ เฮ้ยโอ้โห มานี่ดิ โอ้โหไม่โดนเฉยทุกคน มาเน่ ใครไม่รู้เนี่ยทุกคนจังหวะเนี้ยบอกก่อน แปลงร่างก่อนละกันนะฮะ อาจารย์เอ๋ยังไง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 ไม่โดนหรอกนะจ๊ะ อะไรอะไรมิงเหรอมิงเหรอฮะมิงเหรอ มิงมิงเชี่ยมิงมิงไม่โดน มันจุกเก่งจังวะ ตูม เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยทุกคน เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ ตูม ไปดิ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  เยสเยสเยสเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ เยสอย่างโหดอ่ะมิงอย่างโหดอ่ะ มิงโคตรโหดเลยทุกคน แบบไวจริง เอ้ากูโดน พอดีแหละ แพ้มันเฉยทุกคนผมแพ้มัน 2-1 ว่ะ 2-1 2-1 2-1 แม่งหนีโคตรโหดอ่ะมิงอ่ะ ผมไปเอาผลปีศาจดีกว่านะครับทุกคนรู้สึกว่ามันเริ่มนานแล้ว เฮ้ยพิมพ์มาดิเอาผลมาไม่รู้จะบิดกูไหมนี่ เอาผลมา พิมพ์ไปเลยทุกคน ไอ้ไก่นะฮะเรียกไอ้ไก่เลยนะฮะไอ้ไก่ไอ้ไก่ มันจะให้ผมจริงหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน ตุยไม่พัก แล้วบอกตัวเองโหดเนี่ย แล้วบอกตัวเองโหดนี่โอ้โหร้องโป ร้องโปเฉยร้องโปเฉย <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างโง่เลยโคตรโง่เลยอะ อะไรอะ สู้ไม่ได้ ร้องโปรฮ่าฮ่าฮ่า ดูดิทุกคนร้องผมโปยับ ร้องโปยับฮะเรานั่งรอมตรงนี้ดีกว่าฮะ เอามาครับเอามาครับ ร้องโปเชื่อร้องโป เฮ้ยเอาผลสไปซ์ให้กูเฉยเชื่อเลยเนี่ยสภาพเอ้ยแต่ว่าผมไม่มีผลสไปซ์นะทุกคน มันเอาบุดด้าให้ผมใช่ไหม ผมเอาผลอะไรให้มันดีอะ มันมีหมดแล้วอะ อุ้ยรีวิวได้อยู่รีวิวได้อยู่ รีวิวกับ dark ได้อยู่นะทุกคนอ่ะแรกเลยจังหวะนี้ ยังไง ไม่ใช่แบบจู่ๆมาบิดอันนี้ไม่เอานะ มาบิดอันนี้ไม่เอานะเฮ้ยยังไง เรียบร้อยให้ทุกคนไหนได้ผลพระมาฟรีให้ EP นี้ไหนวะ นี่ตึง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 ผลพระกลับมาสู่คลังแล้วนะฮะทุกคน มันด่าผมโปรอะทุกคนดูดิ มันว่าผมโปรอะ ดูดิมันด่าผมโปรเฉยเลยอะ อะไรอะ กากก็ไม่ร้องนะพิมพ์ไปดิ กากเองก็ไม่ร้องนะ จัดไปทุกคนไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเรานะครับย้ายเซิร์ฟไปหาแบบ ห้องอื่น PVP ดีกว่านะครับแบบอยาก PVP มันๆนะครับทุกคนคาตาคุริมาล่าค่าหัวทั้งทีแบบเราต้องแบบได้แบบขึ้นค่าหัว3ล้านเลยป่ะต้องขึ้นแบบค่าหัว3ล้านแล้วป่ะตอนนี้อยู่2.9 ล้านอ่ะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปตามล่าค่าหัวสู่3ล้านดีกว่านะครับทุกคนไป let's go ครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมก็ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับผมก็มาเจอ FC นะฮะห้องนี้ ใครก็ไม่รู้นะทุกคนก็มาพิมพ์อยู่นะฮะตัวจริงไหมนู่นนั่นนี่นะฮะต่างๆนานาโอ้โหแหม่ทักทายหน่อยทักทายหน่อย พิมพ์ไปดิทุกคน อ้าวพิมพ์ผิดเฉยโอ้โหลนแฮะลน น้องบอกว่า FC ครับพี่ท็อป <laughs> อย่างชอบเลยอะท้า FC PVP ดีป่ะทุกคนเอาป่ะ เอาไหมทุกคน แบบ อยากแบบตบ FC อะไรเงี้ยกันหน่อย น้องบอกว่าติดตามแล้วอุ้ยขอบคุณครับ แต่ก่อนอื่นนี่แบบอยากตบ FC อ่ะอยากตบ FC อ่ะเอ้ยมันเอาว่ะ <laughs> มันเอาเว้ยเฮ้ยมันเอาเว้ยทุกคนมันเอาว่ะเฮ้ย มันเอาว่ะ ยังไงยังไงยังไง เอ้ยอันนั้นแน่อันนั้นแน่ อือหืออือหืออือหือมานี่อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมลืมเปิด PVP ฮะผมลืมไปนะฮะตอนแรกนะครับผมเข้าห้องนี้มาผมไปตบกับใครสักคนหนึ่งนี่แหละนะฮะมันเล่นเผ่ามิงซึ่งแม่งโคตรโหดเลย จริงๆแบบโหดมากนะฮะ อาจารย์เอ๋โอ้ยโอ้โหโดนสวนไอ้ท็อปโดนสวนให้จังหวะนี้ ตูม เอา ไปซะแล้ว เอ้ยโอ้โห ได้แล้วหนึ่งตัวนะทุกคน มานี่เลยสองตัวเนี่ยสองตัวเนี่ยมานี่ดิ ตูม ไปหวานแฮะ แปลงร่างก่อนละกันนะฮะจังหวะนี้ เฮ้ยโห ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันเล่นไซบอร์กนี่หว่า อาจารย์เอไปหวานแฮะค่าหัวมัน16ล้านนะทุกคนดูดิ ค่าหัว16ล้านอ่ะยังตึงอ่ะ มานี่เด้มานี่เด้มานี่เด้ เออเออ เฮ้ยไม่โดนเฉย เอ้าไปหวั่นเฉยแฮะ อะไรอะไรเฮ้ย FC ตัวน้อย FC ตัวน้อย อะไรของหนูเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโดนลัดเฮ้ยโดนลัดโดนลัดว่ะ เอ้ย ไซบอกอย่างนั้นเหรอเฮ้ยหนูเล่นไซบอกอย่างนั้นเหรอ โหไม่โดน ไม่โดนเฉยแฮะ เฮ้ย ยังไงยังไงยังไงอาจารย์เอวาร์ปหนีเฮวาร์ปหนีต่อหน้าต่อตา เฮ้ยโอ้โหไม่โดน ไม่โดนเฉยครับทุกคน ตูม โอ้โห เรียบร้อยฮะผมเนี่ยโดนรอบเนี้ย ค่าหัวมัน16 ล้านไอ้ตัวเนี้ย ดอกเดียวเลย โอ้ยโอ้โหดีนะรอดได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยทุกคน โอ้ยโอ้ย มานี่เด้มานี่ โอ้โห ได้ยังไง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  เอาไปหวันนะฮะค่าหัวที่6 ล้านโดยท็อปจัดการไปแล้วเนี่ยทุกคน คาตาคุริออกล่าค่าหัวนะฮะเส้นทางสู่30 ล้านของผมอยู่ไม่ไกลตอนนี้ น้องพิมพ์มาว่าอะไรบ้างเนี่ยเย่ตึงจัดโอ้โหธรรมดาไอ้น้อง ธรรมดาบอกเลยน้อง เอ้ยอันนั้นแน่ ขู่นี่ขู่เฉยๆนะทุกคนขู่แฮะขู่แฮะ ขู่เฉยๆอันเนี้ย อันนี้บอกเลยว่าขู่เฉยๆ เฮ้ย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  FC เรามันตึงกันจังวะ โอ้โหเจ็บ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 บอกเลยเจ็บจังหวะนี้เจ็บแฮะเจ็บแฮะ เฮ้ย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  มันเล่นอะไรเนี่ยมันเล่นอะไรเนี่ย เอาไม่โดนเลยเหรอ มานี่เด้มานี่เด้มานี่เด้ ไปหวันนะฮะ เฮ้ยมันลาดอาหารผมว่ะทุกคนอ้าวผมไปลาดมาแล้วทุกคนจังหวะนี้บอกเลยผมลาดนะฮะ เส้นทางสู่ค่าหัว30 ล้านอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม มันหนีอะมันหนีอะทุกคนดูดิ อันนั้นเนี่ยมันหนีไปไหนมานี่มานี่อีโหน มานี่เออ ไปหวันซะ บอกเลยไอ้ทอมมาเล่นคอมโบเซตนี้มันแบบมันก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ย ของจริงไงเอ๊ะของจริงวะของจริงวะ มันงงอ่ะมันบอกว่านานที่เจอ <laughs> อย่างชอบเลย JFC เนี่ย ตึงจัดนี่แอคแอคแอคหน่อยละกันแอคหน่อยละกัน ไอของจริงไง combo แบบชุดเดียวอะไรเงี้ย ค่าหัว6 ล้านนะผมไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงบ้างนะเอ้ยรับ add มันหน่อยละกัน ไอคนนี้มันเล่นในคอมนี่หว่ามันพิมพ์ผิดอ่ะ เติงนะผมรับ add น้องคนนี้แล้วมันชื่ออะไรเนี่ยแบมบูแบมบูอะไรเนี่ยแบมบูออสซี่เหรอเฮ้ยชื่อเท่ชื่อเท่ ตึงตึงตึง รับ add หน่อยครับรับแล้วรับแล้ว รับแล้วเฮ้ยพิมพ์หน่อย รับแล้ว 16M ยังเอาไม่อยู่ <laughs> โอ้ค่าหัวมัน16 ล้านนี่หว่า มันอ่อนให้ผมปะเนี่ยมันอ่อนให้ผมแน่เลยอะ ทรงนี้แบบมันอ่อนให้แน่เลยอะ พิมพ์ไปดิอ่อนให้ก็บอกอ่อนให้ก็บอก แม่ พี่ได้อัดไหมอยากออกอุ้ยอัดอยู่แล้วไอ้น้องพิมพ์ไปดิ อัดอยู่แล้วน้องชาย อัดอยู่แล้วน้องชาย ขำไปหน่อยแล้วกันทุกคนไม่ฮาจริงว่ะ JFC เนี่ยแบบห้องแรกโดนด่าห้อง2 JFC มันฮาจริงนะทุกคนแบบเฮ้ยดีนะแบบเป็นความรู้สึกดีๆอะไรเงี้ยนะทุกคนมันยังไม่จบมันยังอาละวาดกันไม่พอเลยเอาโลกโลกโลก เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรนี่ มาเน่ดิ มาเน่มาเน่เลย เฮ้ยโอ้โห ผมไม่ได้ค่าหัวใครมาไม่รู้ ไอ้พระโอ้โหพระอย่างแรง เฮ้ยเฮ้ยผลน้ำแข็ง ไม่โดนใครเลยเหรอ อ้าวโดนใครไม่รู้เลยทุกคนอันเนี้ย โอ้โหเวลแตกต่างเวลแตกต่างแปลงร่างก่อนแล้วกันนะฮะมันดูเดือดเลือดพล่านจริงเลยเซิร์ฟเนี้ยมันดูเดือดจริงๆเลย ไอ้เซิร์ฟนี้มันเดือดแบบทุกคนแบบเดือดจริงเซิร์ฟนี้เดือดจริงเดือดจริงเดือดจริง โอ้โห ผลโอ้โหผล quake เจ็บว่ะเจ็บมากเลยโดนน้ำทะเลเนี่ย แบบโอ้โหหนียากมากถ้าไม่ใช่มิงเนี่ย เอ้ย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 ไปหวาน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 เรียบร้อย ไปหวานแฮะผมล่ายับอะตอนนี้ค่าหัวผมเนี่ย 2.9 แล้วอะ โหดโหดเนี่ยแบบฝีมือผมแบบแม่งโคตรตึงอะตอนเนี้ย แบบตึงจัดอะ เอาไปหวานซะแล้ว ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน เฮ้ยไม่โดนเหรอ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเป็นโหดจังวะเซิร์ฟเนี้ยดูดิมัน PVP กันยับเลยอะ ทุกคนดูดิ หูย โหยเธอเจ็บจี๊ดโหยเธอเห็นแล้วใจเกเรเลยอะ อาจารย์เอ๋ยังไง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 พระเจ้าด้วยเหรอ พระมานี่ดิพระ โอ้โหพระ มันโหดไปอ่ะ มันถึกไปอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกมันถึกจริงทุกคน ไปทุกคนเราเข้าเขตปลอดภัยดีกว่านะครับผมขี้เกียจบวกแล้วค่าหัวไม่ขึ้น3 ล้านสักทีนะครับทุกคนเอาไอ้พระ มันก็ยังสรรหามาตีผมเนาะ ผมอย่างชอบเลยครับทุกคน โอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ฮะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับและก็ครับสำหรับคลิปหน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้เราก็ได้เป็นผลพระมาเนาะได้มาฟรีๆแบบงงๆเหมือนกันนะฮะแล้วเคยโดนร้องโปร อะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนคนสมัยนี้เนี่ยงงมากนะครับทุกคนโอเคก็ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว